ชวบแฮปแฮปสวัสดีสวีดับเพื่อนๆยามเย็นนะจ๊ะวันนี้บอกเลยว่ามีนางฟ้าเข้าบ้านอีกหนึ่งคันน้องนิว
สวัสดีครับพี่
แดดออกไหมนิดนึงนะ
นิดนึงครับพี่
เราขยับเวลาขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่าถ่ายมันในช่วงเย็นๆเนี่ยมันมืดไปไม่ทัน FC บอกว่ามืดเหลือเกินนะครับไปดูกันเองแล้วกันสองคนนะถ่ายแบบเนี้ย
โดนบ่นทุกวันพี่
<laughs> ทุกวันเลยนะฮะวันนี้เราขยับเวลาขึ้นมาวันนี้เรามีอะไรน้องนิว
วันนี้เราอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนเงินสวนกุหลาบครับพี่พีหรือเสากิโลเมตรที่260ไม่ไกลไม่ไกลพระราม2มาเจอพวกเรากันได้ครับพี่
ใกล้ๆเนอะ
ใช่
สบายๆเลยวันนี้เรามีอะไรสวยๆมาฝากฮะ
วันนี้เรามีเป็น Honda Accord ครับพี่พีหรือชื่อเรียกสั้นๆก็คือ G8 ครับพี่ตัวนี้เป็นมือเดียวป้ายแดง 2.0 ด้วยครับพี่
สุดยอดเลยนะครับอย่างที่น้องนิวบอกนะฮะวันนี้เรามีเป็น Honda Accord เพื่อนๆปี 2010 นะครับ Auto สวยๆเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็เป็น Minor Change ด้วยนะเป็น 2.0 EL นะครับ Top สุดเลยนะครับคันนี้เป็นปี 2010 นะครับแล้วก็เบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้านะครับสวยๆเลยเบาะภายในเป็นสีครีมด้วยนะ สะอาดเพื่อนๆดูสันประตูเลยฮะ เนี่ยครับ มือเดียวป้ายแดงเพื่อนๆแล้วก็น้ำมันล้วนไม่มีติดแก๊สด้วยนะจ๊ะ รถสวยงามอย่างมากๆในเล่มทะเบียนเนี่ยเจ้าของลำดับที่1นะครับ สวยๆกันเลยทีเดียวเชียว body เนี่ยสวยงามนะครับคันนี้รับประกัน body เลยนะครับไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะครับเดี๋ยวขอดูฝั่งนี้สักนิดนึง สวยจริงๆนะครับอ๋อลืมบอกไปยางเป็นโยโกฮาม่าด้วยเพื่อนๆ นะครับอย่างสวยเลย คันนี้บอกเลย200,000นิดเดียว
นิดเดียวพอ
นิดเดียวพอฮะไม่แพง นะครับมาดูภายในกันดีกว่าน้องนิวภายในบอกเลยว่า ส่งเข้าประกวดได้เลย นะครับ ภายในนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะแผงประตูสวยสะอาดนะครับมีรอยตรงเนี้ยที่จับนิดเดียวนะครับแต่กระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็นี่ฮะเดอะมอลล์ล็อกใช้ได้ปกตินะครับ สวยงามอย่างมากๆเสียงเครื่องยนต์นี่คือเงียบนิ่งใสแจ๋วแหววเพื่อนๆแล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะฮะเบาะภายในเป็นเบาะภาพยนตร์ด้วยนะ
บอร์ดหนังครับพี่
เป็นเบาะหนังครับผมพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับแล้วก็เป็น cruise control ด้วยนะฮะแล้วก็เป็นปรับ volume จากที่พวงมาลัยได้และเป็น ABS Airbag ทั้งหมด 1 2 3 4 นะครับมีทั้งหมด4ใบเลยนะครับช่องแอร์ก็สวยงามนะกุญแจเนี่ยเห็นบอกว่ามีสำรองด้วย
ใช่ครับพี่
อยู่ในถุงใช่ไหมเดี๋ยวเราให้
ครับผม
FC ดูนะครับเดี๋ยวตอนมาซื้อเดี๋ยวมา ชมกันได้นะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่าเนี่ยครับแผงประตูนี่สวยสะอาดทุกบานนะเพื่อนๆนะไฟส่องเท้านี่ยังใช้งานได้อยู่เลยนะครับเนี่ยครับ สีครีมสีเบจสวยมากๆนะครับน็อตเนิร์ดอยู่ที่เดิมปกติเลย ABS Airbag นะครับอีกสักครั้งหนึ่งนะ1 2 3ใช่ไหมเอา4ใบนะครับคอนโซลสวยงามเพื่อนๆนี่ครับ นี่เครื่องนิ่งมากนะ ช่องเก็บของนะแล้วก็พนักแขนก็ยังเก็บของได้นะครับ เนี่ยครับ เบาะหนังสวยสะอาดนะครับผ้าหลังคาก็เรียบร้อยพอสมควรนะฮะเบาะไฟฟ้าใช้งานได้นะนี่ฮะเดินหน้านะครับน้องนิวกดให้พี่ดูหน่อย เดินหน้าถอยหลังเพื่อนๆนะครับแล้วก็ พับเร็วด้วยนะครับไม่มีรอนะ สวยจริงๆนะฮะเดี๋ยวมาดูแถวที่2กัน แถวที่2ก็สวยสะอาดมากนะไฟสองเท้านี่ใช้ได้หมด โอ้สวยจริงๆเพื่อนๆดูดิฮะ เบาะคู่หน้าด้านหลังก็สวยสะอาดนะครับ เบาะหลังนี่ก็สวยสะอาดเหมือนกัน ที่วางแก้วน้ำนะ U-box ที่สามารถเปิดได้
ทะลุได้ ใช่พี่
แล้วก็ทะลุไปด้านหลังได้ด้วยหยิบของโดยที่ไม่ต้องมาเปิดฝาท้ายนะ ดูสิฮะ ปี 2010 นะครับ 200,000 กว่าบาทเพื่อนๆ ขอดูท้ายสักนิดนึง ท้ายนี่คือสวยสะอาดนะครับ ยางเนี่ยนะครับที่ปิด ยางอะไหล่เนี่ยยังมีอยู่นะ เมื่อกี้เราถอดไปทำความสะอาดนะครับ ก็ยังไม่ได้ใส่มาแต่ว่าท้ายเดิมเพื่อนๆเนี่ยครับ เดิมจริงน้องนิว
คันนี้พับเบาะได้นะพี่
พับเบาะได้ด้วยฮะเดี๋ยวขอดูยางอะไหล่ก่อนดีกว่า
ใช่
โอ้โห ตาย ได้ใช้มั้งหรือเปล่าดีกว่า ยังเงาเงินแวบๆอยู่เลย สวยอะนะครับ เบาะหลังพับได้ อ๋อดึงตัวนี้เหรอฮะ แล้วก็พับลงเลยเหรอน้องนิวขอพี่ดูนิดนึง ดึงตัวนี้ใช่ไหมครับปุ๊บ แล้วก็ยังไงต่อฮะ อ๋อ พับลงได้ทั้งสองตัวเลยนะ
ใช่ครับพี่ได้ทั้งสองตัวทั้งคู่เลย
โอเค โอเค ขอบคุณมาก ๆ นะครับ แล้วนี่ก็ท้ายเดิม
ใช่
สะอาดสะอ้าน ปะห้องเครื่องกัน ภาษี 2569 นะครับ ใช้กันยาวๆเลย ห้องเครื่องบอกเลยว่าสวยสะอาด Amazing Thailand รถมือแรกอะครับเพื่อนๆรับประกัน body นะครับ เครื่องยนต์นะครับ แล้วก็เล่มทะเบียนด้วย แค่โซเคซีสวย MS เพจยังอยู่เดิมเลยนะจ๊ะ ดูซะก่อน สวยนะฮะ อาจจะไม่100%นะครับ แต่ขนาดนี้ก็ถือว่าน่าจะพอใจ กันพอสมควรนะจ๊ะ มาสักหนึ่งรอบดีกว่า อีกสักครั้งหนึ่งนะเพื่อนๆนะ Honda Accord นะครับ ปี 2010 นะครับ 2.0 EL Top สุดนะฮะ มือเดียวป้ายแดงนะ รับประกัน body เลยนะครับผม ยางโยโกฮาม่านะครับ พวงมาลัย multifunction มี cruise control ด้วย เบาะหนังสวยสะอาดมากๆ คันนี้ต้องไม่พลาดเลยเพื่อนๆ ราคาสุดแจ่มนะฮะ 245,000 บาทพร้อมเพื่อนรับไปเลย ขอบคุณครับ